สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเรียงเบอร์คัมภีร์นะคะคัมภีร์ คัมภีร์ฉบับพิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เรียงเบอร์คัมภีร์งวดนี้เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง หนึ่ง รองสาม รองสาม รองหก แล้วก็รองแปดนะคะ จะมาหลักสิบเลขท้าย หรือไม่นะคะ จะมาหลักสิบเลขท้ายหรือไม่ เรียงเบอร์คัมภีร์ เรามาชมกันเลยจ้า มาดูเลขแต๋วจ๋านะคะ เลขแต๋วจ๋า แต๋วจ๋านั้นมาสองสี่หกนะคะ แต๋วพารวย แต๋วจ๋าพารวยนะคะ มาสองสี่หก เรียงเบอร์คัมภีร์ นะคะ คัมภีร์เศรษฐีงวดที่แล้ว เข้านะคะ ตรงนี้นะคะเข้า เข้านะคะนี่ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาศูนย์นะคะ มาศูนย์ มีศูนย์ หกด้วยนะคะ มาศูนย์นะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้มา งวดนี้มาสองนะคะ มาสอง จะมีสองอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า เดี๋ยวก็จะค่อยๆเลื่อนให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ งวดนี้เขาเด่นสองนะคะ เด่นสอง สองจะเข้าหรือไม่เรามาชมกัน งวดที่แล้ว ตรงนี้เข้านะคะ ตรงนี้เข้า งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะคะ นี่เข้าศูนย์หกนะคะ ตัวเด่นตัวนี้ตัวสองมีสอง นะคะ ข้างล่างก็ยังเด่นสองเช่นกันนะคะ มาเก้ามาสองนะคะ ครูหวยให้มาห้าเด่นห้านะคะครูหวยเด่นห้า เก้าสอง คัมภีร์หวยงวดที่แล้วเข้านะคะเข้าโดยเฉพาะเข้าตัวเด่นเนาะ ครูหวยก็ให้โชคนะคะงวดที่แล้ว งวดนี้ครูหวยให้มาห้านะคะ งวดที่แล้วนะคะครูหวยเนี่ยให้มาศูนย์ออกศูนย์หกนะคะออกศูนย์หก นี่ตัวแดงๆมีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกศูนย์แปด งวดนี้ให้มาห้านะคะมี ห้าศูนย์ห้าสามห้าสอง แล้วก็ห้าแปด เลขนี้ท่านได้แต่ไรมานี่ให้มาสองนะคะสองซึ่งตรงกับ สองข้างบนนะคะ ซึ่งตรงกับสองข้างข้างบน นะเด่นสองแปดนะคะสองแปด งวดที่แล้ว ท่านก็พิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ ไปด้วยกันนะคะ งวดที่แล้วตรงนี้ มีศูนย์เด่นศูนย์เด่นหกนะคะงวดนี้เด่น สองนะคะเด่นสองซึ่งตรงกับตัวข้างบนเนาะ เด่นสอง ตัวเด่นเข้านะคะ ตัวเด่นเข้า นี้มาสี่นะคะนี่เลขเลขเลขวงล้อมาสี่ เพชรฉลูกัน เด่นหกเด่นหนึ่ง มหาโชค เด่นศูนย์เด่นสาม ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะคะ อันนี้บนอันนี้ล่างเนาะ ล่างก็งวดนี้มาศูนย์นะคะบนมาห้า ล่างเด่นเก้านะคะมา มาตามนัด เลขห้าดาว นี่เป็นของงวดนี้เนาะงวดที่แล้วเนาะ มาดูงวดนี้มาตามนัดมาหนึ่งนะคะ มาหนึ่ง และคิดว่างวดนี้หนึ่งคงจะเข้านะคะ หนึ่งคงจะเข้า หรือจะเป็นหนึ่งสองเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ คู่หวยเข้างวดที่แล้วเข้านะคะคู่หวยงวดนี้ให้มาห้านะคะ ให้มาห้า งวดนี้คู่หวยให้มาห้านะคะ แต่ว่าตรงนี้ เป็นเลขเด่นนะคะตรงนี้เป็นเลขเด่นของเขานะคะ มักจะเข้าเสมอนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะจับคู่ให้เข้าหรือไม่ แต่ว่าก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ นี่เขา จับคู่ให้จะเข้าหรือไม่งวดที่แล้วเข้านะคะหกตัวนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู คู่หวยงวดที่แล้วให้มา ศูนย์นะคะตรงนี้ แล้วก็มีศูนย์หกด้วย ถ้าวันนี้ถ้างวดนี้จะเข้านี่ จะเข้าหรือไม่เพราะว่างวดที่แล้วให้ท่านให้มาตรงๆเนาะ ท่านให้มาตรงๆก็คือศูนย์นะคะ ศูนย์แล้วก็มีศูนย์หกด้วย นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูงวด งวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ส่วนเลขตรงนี้ มักจะเข้าเสมอก็ท่านเนี่ยค่ะ มักจะเข้าเสมอนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ คัมภีร์เศรษฐีนะคะ ให้มา สองนะคะแอดคิดว่า สองคงจะเข้านะคะ เพราะว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้านะคะ ส่วน เลขท้าย งวดที่แล้วเข้านะคะ เลขท้ายงวดนี้มาศูนย์ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่นะคะ นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปงวดนี้ ท่านคิดว่าอาจารย์ไหนจะเข้านะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ โดยเฉพาะเลข คัมภีร์เศรษฐีนะคะ มาสองนะคะ ก็เอาตรงนี้ไปพิจารณานะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าเนาะ นี่ค่ะ คัมภีร์เศรษฐี ก็มาตรงกันกับ เลขฤาษีเนาะมาสองนะคะ แล้วก็สองมาหลักสิบเช่นกันนะคะนี่ ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ สองสี่นะคะ สองสี่ จะเข้าหรือไม่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ หรือจะเป็นสองสี่สองห้าเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ